ครับทักทายสบายดีเด้อสบายดีและสวัสดีพ่อพี่น้อง FC บัดสุกูสุคนเนาะหรือว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเนาะก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวซารีซาเนลอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะพบพกันคือเก่าเนาะอ่ะอยู่ดีอยู่ที่ดินนอนต้นาเนาะนําบาสารของบ่าวสิงคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าโตพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ก็เป็นทางางเตนเนาะพี่น้องเนาะางเตนเรื่อง ห้างเลยพี่น้องเลยแตเชี่ยวไปให้บริสิงพี่น้องเนำให้เราไปห้อยเวลาเพื่อนคือว่าเป็นห้างโตห้างเตีน,นี่สิ่งที่แนมตาบุหินนี่เพป็นสีญาติว่าสันท์พ,พรรี่น้องเลยเนาะพี่น้องเลยนะปาพี่น้องเลยนี่ก็มาบรรยากาศก็สีขึ้นฟ้าขึ้นฝนแน่พี่น้นองเลยนาะู้นี่ก็ปู่ปะตู คือว่าเลยพี่น้องเนาะเขาจะด,ดูการหนาฟ้าหนาพนเนาะตัวน,นี้มากันสองคนคือเก่าพี่น้องเนาะมากับบากอัดแ cm เก่าเลยพี่น้องเฮ้ยวันนี้ก็ได้เนาะว,ว่านี่กับผ้ากันเอมกา,าตะไคร้เนาะพี่น้องเนาะให้พร้อมกับบอกซิงอา่าสามนมคือเก่าพี่น้องเนาะต่างคนพี่นอ FC, ้องหยิบซีเป็นกระคอมเมนต์เข้ามาไล่ไล่เนาะให้กำลังเฮงใจเข้ามาเนาะทั้งอา่าต่างวอร์เซนและกรบบอกซิงและกบอกซาดี้พี่น้องเนาะต่างวอร์ซาดี้กับ ดีอกดีใจเนาะที่ทางพ่อ้พี่น้องอิฟซีเพื่อนก็ให้ความสนใจเนาะเลยให้กระห้ใจมาตลอดเนาะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้พี่น้องด้วยเนาะอย่ะเจ็บอย่าจนเนาะร่เรวยให้พุทุกๆท่านเนาะตัวปากกไหลค์กดแซนได้พี่น้องด้วยห้ถีงพู้ติดตามหนึ่งหมื่นซับใบได้พี่น้องด้วยเนาะฮึฮฮ็ฮอ่าเป็นปีเลฮึฮีฮนฮึฮึฮฮึฮึฮึลึฮฮ ยมหนึ่งมืนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮาสิอ่าเข้าไปหาทางบ่อสิงเนาะพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี้เอมอ่าละหวเนาะซอยกันพี่น้องา3คนอ่าตดสิแลวพี่น้องวแต่วันนี้ก็ตนแล้วแล้วเคงฟ้าเคงพดเนาะอ่าีวสิพากันอ่าพาิ่งพี่น้องเนาะแต่ว่าคนบ่ตกเ้นั่นก็สิเดี๋ยวตเฮ็ดประตูเนาะเดี๋ยวทางรอทางอันมาเซ็นเฮ็ดก่อนพี่น้องเนาะว่าสิเฮ็ดจังได๋เนาะ ดินนี่แล้วก็คุดออกมาทมให้ว่าเซนพี่น,น้องเนาะดินนี่เราให้ตางรถปรเซนขึ้นแล้วก็จ้าคิดไดยพี่น,น้องเนาะสิ่งนี้ก็ได้อ่าพีน่น้องนี่นสตกได้ข้าวีินของรีนี่โอ้ ของดีนะของดีเลยอาวอนี <t ia> <t ia> um ่โ um, ย uh, ่านบ่ยังีอ่ะไปสิ้ยังีน่อละเอ้างเต็นข้างเต็บ่้างเปไน้า่าเนตัวเจ็บอยู่บ่ไอเจ้ว่าหอยใบหนาเฮือนนี่กันเมงกันชิงันบดีดเด้ตาวี การใช้ดีมนก็จะมุนลยหางเต็นองเนาะเตนเดืองแล้วหูอยู่เด่นเนาะห้งเตนนี่ยะกเห็นมือน่ะขเนนันว่ามือขยเขียนมือนีอาจิตมือน่ะอันนี้ว่าไรเจ้ามือน่ะเห็นบอกคนเดียวนาะอ่ะสบายดีด้วว่าสิงมีใครก็แนมาหามื่อนี้เมนเบาอย่งคนเดียวอเมื่อใด มาต่เช่านนะโดเข่าวอะไรฝนต้งเฮมาขึ้นม,มืดผ้ามืฝนมาแะไี่หน่อยเนาะดูแต่เราก็มาบางไฟยอยู่นี่กี่หน่อยอเรียนรถลบฝนแน่บริจูอยู่จูกินอยู่เนี่ย้รกันาดเนาะคนครัวเรากระทนแล้วมาลองเบิ่งบรรยากาศนอคอนก่นเนาะ

cần và phải say bù xào, bao đời <laughs> nó, đi <laughs> gì <Để nhìn cái. cười> à, phải... chứ, chậu tiền nở, về à, chơi cà phê luôn còn còn เหตุนีท้ทั้งพ่อแม่พี e ่น,น้องอิบซีควรคอมเมนต์นะว่าเวลาจะไปซื้อ,อน้ำกอนเอากระติกไปน้ำไปสัน่นมันจะหมดเปลือยทับทันเลยหิวคนเลยสันน 6, 3, ่นตรงละ้หกพัน 3, บ่จำสามพันประมาณน่ะตลอดตรงละ้สามพันเราพวกพวกซื้ออยู่เนาะได้ลรเติมกินข,ข้าวแล้วบ่เนี้ยนะบอกว่าใส่ตันอีกตอนเช้าบริตันที่ใส่นะห้ากันหนึงน่งห้ากันหนึ่งหนึ่งห้าก็แล้วนี่ ที่ว่าทางเพิ่นสิมาขุดห้องน้ําบ่ได้บ่มาเนาะปุนดาใส่น้าสิอ่อฝนสิตกพี่น้องเนาะคืเลยเพิ่นก็เลยน่าสิเป็นเื่องเนาะาบตอนบ่ายันก็ผมก็สิมาเฮ็ดเด้อพี่น้องเนาะนี่ก็เฮาก็สิได้ปมานี่น้องบ่ได้อยู่เนก็ได้าพอดีทางใหญ่เนาะอ่าทางเอมีว่าซั่นพี่น้องเนาะสิมาเยมมายามทางน้องดาพี่น้องเนาะ มีแต่วกเงินที่ขามาเนาะแล้วกองไปบ่อง้าอเมืองงา้วี่เราได้ศาวเบืองมันปะสางห็ดเวียก่จังเนาะอันนี้้างปุซาแล้วกันนาทิบรเฮิตพี่น้องนี่มันนี่กังบงก่อนวราลาสิทธิดที่บอกปะว่าอากาศกับสีคึมเนาะ มีขวากินนะบ่ก็สับยังมีอยู่เอออะี่ของมักเด้ตัวนี้เบอร์รี่ีนวันกินแล้วไม่นอนทั้งคืนลาบีขึ้นก่อนลาบีขึ้นก่อนกินได้บ่ดิกินได้บ่ดิฮะมีมีมีุ่นโซ่กรบ่หาเบื้องด้วย bố mì mà, mì tôi đây luôn sốt hà đèn bố tối bố mì luôn sốt mì vô bố mì rồi sì, cấp khẩu mà lấy kêu là sang một chút <laughs> yeah. mà cái lấy lấy áo nè dạ lấy hoa sáng hoa thì khẩu mà tuần cầm đều hoa này hả nè bò nghe hết cấp nhà nhà không giờ khẩu ban ngày cái lấy bố mắc hết nhìn thằng hoa này nó เพราะว่าตอนแรกน่อค so AH, ิดว yup. ่าจะได้ไปหาท่านพี่มีพันธเส้าไปหน่อยเนาะวันนี้ว่าว่าบัวพ่อกระต่ายป่ะสนนะประมาณใบม่วงไปก็จังไปก็ได้ดอกประสนนะก็เลยเอาก็เลยมาหาเอาสีฟ้าหน่อยเลยซื้อขวดกระดาษมาให้เลยท่านสร้างาเม้าเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรเนาะตอนนั้นเราขาก็ออกไปดวนได้วันนี้บันนี้ยู่ดวนได้วันนี้เออเป็นยังไงเนาะ

พินางเนี่กินกันคือตังเรามอ้มอเเมื่มื่อเมทเนื่อ่เปื่อเ่อเมอเม่อเมอเมิ่อเมือเอเืนเม่อเมือม่อเมือเ่อเม่เมื่อเมืเมือเ่่อ่อ่อมล้อมอ้ือเอ่้อ ไก่อะคือดองเอนะ้เนาะโอ้มัดมัดมาเช่นเลยปลาสิงรักหางไว้ยันปูนแล้วเปียกคืน้องเนะองนนะ้เนาะปลสิก็ได้อ่าจ้ะโอ้ยังว่าล่ออยู่เพื่อนปลาสิงมันนะี่คืน้องเอ้เนาะจังได้ก็ได้ต้องได้ตกะเลยมันนี่เนาะโตกะโต๊ะคืว่าเ้านี่โอ้เมื่อคืนนี่ตกเมื่อคืนเมื่อคืนนี่ไรโตกเมื่อคื่น ตอนเช้าเลไไปจกบเช้าตกคนตอนเช้าไหนอืมตรงแหงาอยู่ททางนี้นี่อนดรอางหลังเคื่อนจ้าน่ะจะโตไห้โตไม่กินบ่คือโตมบไใช่ทคนเนี่ยทคนตกไมอแต่กรโตไในเฮ็ดสิงน้พลโตไว้กินเนี่ยไม่กิน แทะเนาะตัวมีเงินผ่าเนาะผ่าขาวๆมาคุมคุมป่านไว้อันนี้ก็กินขึ้นข่อยกันน้ำฝนเมื่อวานนี้ก็กินน้ำฝนเอาผ่าผ่าขาวๆเป็นผ่าขาวๆเล้วก็มัดปากคนโตเขาจะได้กองขี้เหยื่อน้ำเนาะกับป้าวสิงเล็บกับเปลววันอือเดาบอสิงเลยเดาบอสิงปลาเด้อเรกินกินหอดแล้วเนาะ มาบริกิทอดได้เมกินทอดกินถึงเนาวันนี้บอกไปซื้อของน้ำแข็งว่มน้วมันไปมด้ไปปกติกจไป่าเราไปแต่ขึ้นแต่ว่านี่เราไปหาพี่สาวเราหาพี่สาวอีกนี่นี่สาม่ใหม่อีกาเธรรมดาได้เนาะพี่สาวเขามาอยู่ไหมป้าน้ำมันเราซะป่าน้ำมันแบบนี้

อ่าเดี๋ยวน้องเอ๋นาองต้งเอากระได้ขอจบคลิปไปก่อนได้พี่น้องเด้อเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเปิดกระดังใจให้แน่พี่น้องเลยเนาะอ๋อฝ่ามืดก็สีตกเลยอลไรกันี่กับผมมีอย่างไรพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเปิดกระดังใจให้แน่เนาะคำลังกําจัด้ทั้งวิสวีเนาะตัวผมโมเดิร์นทูก็ต้องขอวตัวกอภัย่ผมมีพี่น้องอิฟซีเบิร์ทุกท่านเนาะสำหรับกินนี่น้ำลาไปก่อนเนาะ สบายดีสบายดีพ <squash faith> <food> ี่น้องเนาะฝากกดไลົ์กดแชร์กติดตามเนาะไปรวนมารือนพี่น้องเออ่ะ